มาแล้วจ้า กระโปรงมาแล้ว
กระโปรงคอตตอนค่ะพี่ค่ะ ตัวแรกก็สวยเลย เที่ยวได้ ทำงานได้
นี่ยาวไปเที่ยวได้หมดสดชื่นพี่ดูดิ
ซาร่ามา จริงๆเราเจอแบรนด์แบบ high-end นะอุ้ยน่ารักจะเอาเอาเข็มขัดออกให้หน่อยซาร่า
กาเชีย
น้องเป็นน้องไม่ออกสั้นมากนะ ส่วนใหญ่น้องจะประมาณเข่าใช่
ซาร่าพี่ ผมมอง
ไปอยู่ไหนซาร่าที่หนึ่ง
เอา สวยมาก
ลูกค้าตัวนี้ซาร่า แบรนด์จะประมาณนี้แหละลูกค้า จี ยู Uniqlo ซาร่า น่ารักนะ ยายใส่ได้บอกว่าวะ
ใช้ได้
เดี๋ยวน้องซาร่าซาร่าสวย เออเข้ากับกระโปรงหนูอยู่ไอ้เข้ากับเสื้อหนูวันนี้อยู่ อันนี้น้องม่วง
นี่ยูนิโคน้องแดง
ประมาณนี้ Uniqlo น้องแดงไหน Uniqlo จริงเปล่าให้ลูก่ค้าดูพี่โม
นี มีโมพี่ดูดิ ของแท้พี่ของแท้ของแท้
ชอบพี่โม ใครเอาตัวรีวิวลูกค้า
นี่
สองพันเจ็ดร้อยพอนะสำหรับกระโปรงคอตตอนลูกค้าชอบกันมาก
สีแดงสวย
อันนี้คือแบบขายได้เรื่อยๆทั้งปีเลย
นี่ ยาวสวย
มีหลายทรงเดี๋ยวหนูใส่ตัวนี้ให้ดูเพราะว่าสีน้ำตาลเข้ากับดำพอดี ลูกค้าหลายคนถามว่า
โอ้โห
เป็นกระโปรงยาวหรือเปล่าคะ
ยาวเลย
ใช้คำว่าเน้นยาวดีกว่า น้องมีสั้นด้วยหมด
ใช่เน้นยาวไม่เน้นสั้น นี่ เที่ยวเนียวสัก
พระไซส์ เออน้องซาร่าลูกค้าคือน้องซาร่า น้องซาร่า มันยับนะพี่นะเขาไม่ตรงไปถึงซาร่า
สวย
ใส่ไม่รู้ว่าใส่ของลูกค้าก่อน ใดๆคือส่วนใหญ่เป็นทรงแบบนี้ค่ะเห็นไหมความยาวน้องมาโอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก เปลี่ยนอีกได้ไหมเนี่ย ซ้อนสามไปเลยน่ารักเนาะลูกค้า
กลับมา
สวยมากกระโปรงคอตตอนสวยมาก
สอนสั่ง สองพันบาทสองพันสองพัน อืมสองพัน
ไอ้แปะใส่อะไรอ่ะ เดี๋ยวฟาดให้เอ้า ถูกเยอะ เนี่ยใส่สีม่วงนี่ก็ได้สีม่วงน้องสีม่วงน่ารัก น้องม่วงก็สวย คือกระโปรงคอตตอนสวยไปหมดเลยพี่หนูบอกตรงๆและส่วนใหญ่อันเนี้ย
สวยมาก
ส่วนใหญ่ชอบทำสม็อกด้วย ส่วนใหญ่น้องชอบเป็นสม็อกด้วย น่ารัก มันเข้าไปหมดเลยนะคะลูกค้าใส่ทรงเอวสวยน่ารัก
ดับเบิลยูวิวครับ
นะ รับอ่ะ
มีคนรับแล้ว
อ่ะรับตัวรีวิวขอบคุณค่ะพูดดังๆเดี๋ยวก็ฟาดบอส
นี่อะไรนะพูดอะไร
เออกระดุมเดี๋ยวอ่ะพูดอะไรไม่รู้อยู่หลังไมค์ พูดในคอ เออ พี่วดีขอบคุณค่ะ
ฮะ
น้องน่ารักดูขาวขาวค่ะ ขาวก็ขาวกูเว้ยเลย
กางเกงอ่ะดันเข้าไปอีก
เออดูแบรนด์อ๋อ Uniqlo บางตัวหนูก็ลืมดูเนาะเอาเป็นว่ารู้กันเพราะว่าน้องเปิดบ่อยแหละ
เดี๋ยวมันจะปนกันกางเกงไอ้กระโปรง
น้องเปิดบ่อยไอ้น้องเปิดแบรนด์เยอะลูกค้ายาวเยอะดีนะ
นี่เลยนี่
สีน้ำทะเลสวยปะ ตรงปะ
เนี่ยแบบนี้หอมมาก
ไอ้แกแล้วเองก็บอกว่าพี่ก็ดมไปด้วยแต่หอมจริงลูกค้า หอมจริงนะ
ชอบดมอ่ะหอม เนี่ยจียู
แต่หนูว่าชอบหนูชอบไซส์ประมาณนี้ หนูชอบความยาวประมาณนี้เพราะเรามันขาสั้นใส่ยาวมากมันก็ต้องใส่แบบ
ตรงลากคืน
ต้นเออ หนูว่าชอบประมาณนี้แล้วมันทำให้ขาเราดูยาวตอนนี้ จี ยู นะคะ ใช่บอกว่า ตอนนี้ จี ยู ตอนนี้ จี ยู แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
แต่เรา แต่เราสั่นแล้วเราใส่ยาวมันจะลากคืนไง
ตัวนี้แบรนด์เยอะอยู่แล้ว ไม่หรอกคือ
นี่สวยมาก
แต่อย่างว่าเนอะตอนนี้กำลังฮิตเอ้าอย่างวะพี่จ๋าแถมเสื้อคอตตอนมาหนึ่งตัวเอาเข้ากันใส่คู่กับหุ่นไปเลยมีไหม เออ มีเสื้อคอตตอนไปหนึ่งตัวนะพี่นะเดี๋ยวใส่คู่กับหุ่นไปเลย เอ้ยโสภาเพลงเอ้ย จีบพีทรอบ น่ารักมาก จีบพีทรอบน่ารักสุดๆลูกค้า ตัวเล็กช่วยน้องเลยดิกดอะไร เอาลูกค้าเหรอ ครับผมครับผมขอโทษค่ะ ไปแล้ว
นี่สวยมาก
ลงลงไปก่อนแล้วก็ยังแล้วก็แล้วก็ยืนอยู่ในเฟรม
ขอโทษค่ะพี่
ไปไป
ให้เห็นด้วยนะใครก็ยืน
ไอ้บอลก็ได้แบงค์มาแขวนกันก็ได้ไป
คือน่ารักเนอะ เออบอสไปช่วยประกวนกันปะไอ้น้องมันใส่หุ่น
ช่วยแขวนกันก็ได้
มันน่ารักไปหมดเลยอ่ะกระโปรงคอตตอนอ่ะพี่มันแบบ มันมินิมอลอ่ะดูดิ
โอ้ยพี่นี่เนี่ยนี่นี่นี่ไฟกับที่เขาตอนเมื่อกี้อ่ะ
นี่ก็น่ารัก ไปแล้วอันนั้นใส่ทรงบานๆนี่อันนี้ก็น่ารักดูดิ
นี่
เนาะ สวยไปหมดเลยอ่ะ
สวยมากดูดิไม่กิบเลยอ่ะหอมเฮ้ยพี่
เดี๋ยวรอ costume costume กำลังออกแบบ
พี่พี่ อะไรอ่ะ
ใช่เอ้ยเหมือนไอ้วันนั้นเลยอ่ะ
เหมือนในนั้นเลยหรือว่า ใช่เปล่า
ใช่เหรอ ใช่
ไม่ใช่หรอ
วันนั้นเราเจอแบรนด์อะไรมั่งลูกค้าเบอร์เบอรี่หรืออะไรอ่ะสักอย่างอ่ะ
หมื่นกว่า
เจออะไรไม่รู้ว่าตัวหมื่นกว่าบาท
มือสองยังแปดพันเลย
เออมือสองแปดเก้าพันงงมากแต่พี่ไปดูเอานะเพราะว่าแบรนด์หลายๆอันอะ
ใช่เรา
ไม่รู้จักหรอกเรารู้จักแต่แบรนด์ที่เขาแบบ
เลนิน
ขายกันทั่วโลก อ่านออกใช่ไหมตัวเล็ก มันน่ารัก มันต้องใส่ตัวไหน
ยังงงอยู่มัน
อีทวิตค่ะตอนนี้ เฮ้ย
เนี่ยผมชอบอย่างนี้มากกว่าพี่เนี่ยกระต้นอย่างเงี้ยน่ารัก
นี่พี่ชอบไปหมดเลยอ่ะน่ารัก
อย่างนี้น่ารัก
น่ารักไปหมด
เจ๊ครับ
มากเลย
เลยเนาะตะมุตะมินี่นี่เขียวมิ้นท์ค่ะ ตรงช็อป
นี่ ลื่นลื่นลื่นเนี่ยลูกค้าเพิ่งมาเอา
พาเข้ามาเอาตัวรีวิวบอกเขาพิมพ์ในแชทให้หน่อยดิอ๋อไม่ได้ลูกค้าเอาแล้วใช่ไหม
พอเอาแล้ว
รับแล้วสวัสดี
พี่วดีรับไปแล้ว
มีลูกไม้ก็มี อีกก็ลูกค้าไม่เป็นหรือเปล่า
บอกลูกค้าว่าถ้าถ้าจะเอาอ่ะต้องพิมพ์ในไลน์นะเพราะว่า
จะต้องในไลน์อย่างเดียว
บางทีหลังไม่อย่างเงี้ย ลูกค้าคนอื่นดูด้วยไง
แถมจะแถมให้เธอ
น่ารัก
สวยมาก
สีเขียวมีน่ารักมากแต่ตัวนี้มันต้องใส่แล้วมันจะแบบสม็อกเอวเราเนาะ นี่อันนี้แบรนด์ไหม
เนี่ยเธอใส่ได้ป่ะ สวย แต่ไม่ได้หรอกอ้วน ไม่แขวนได้ป่ะ
อุ้ย
แรงมาก
เออเอาไม้แขวนแขวนคอมันดิวะ คำก็อ้วนสองคำก็อ้วนเว้ย ตายละ เป็นพี่พี่ไม่ยอมนะเว้ย
พี่อันนี้ใส่ปัจจุบันอย่างเงี้ยพี่
อ่ะอันนี้โซของน่ารักอันนี้กำลังดี
เนี่ยเฮ้ย
พี่บา
โซพาใส่รีวิวเลย เนี่ยสวยนะเมื่อกี้
พี่บาใส่อีก
สวยมาก
แต่จำเป็นต้องทิ้ง
นี่สีนี้สวยพี่บาใส่สีนี้
เฮ้ยเห็นอย่างงี้
ใส่ให้ลูกค้าดูดิ
สวยนะกระโปรงกระตนนะบอกให้
กระโปรงคอตตอนนี่คือขายดีอันนี้ป้ายน่าจะเป็นป้ายมือหนึ่งนะพี่นะ
เห็นอย่างงี้นะโอ้โห ขายดีกว่ายีนอีกบอกให้
แบรนด์นี่หายากมาก ใช่ โซพี่พูดถูก
อืม
โซพี่พูดถูกเลยนี่ลูกค้าเป็นหน้าสั้นหลังยาวน่ารักมาก น่ารัก มันน่ารักไปหมดเลย
อย่าว่าเลยแฟนผมเห็นปั๊บมันเขาซื้อต่อเลยบอกว่าขอซื้อเจได้ปะสักตัวหนึ่ง
คือใส่กับรองเท้าแตะแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย บอก
บ้าลุกรีวิวเหรอ
มันน่ารักดูดิ
เนี่ยอย่างเงี้ยดูสวย
ลูกค้าอยากจะตัดมาใส่เองมากเลย
เลนินสวย ตัดอ้อย
ไม่ตัด
เอาไม่ตัด
อันนี้เป็นโพรงแบบเย็บแบบเป็นชั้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 นนิโก้ จี ยู ยูนิโคซาร่าแล้วอะไรอีกวะ
เออเลนินแบนไป เนี่ยสวยมาก
แบรนด์ประมาณเนี้ย ที่มันจะชอบออกกระโปรงลีนินก็มาเว้ย
เนี่ยเธอใส่ได้เนี่ย
กระโปรงเป็นชั้นๆอีกแล้วลูกค้าเป็นแบบลักษณะลักษณะแบบเย็บสามชั้นอย่างนี้ นี่ไงสั้น เดี๋ยวพี่นับตัวสั้นได้เลยสั้นไม่ค่อยออก
เป็นอยู่ตัวเดียว
ถ้าใครชอบยาวๆเนี่ยเล่นตัวนี้ได้เลยมันมันออกสั้นน้อยมาก
นี่ยาวอ่ะเลนิน
กางเกงปะตัวนี้เป็นกางเกงกระโปรง
ใช่ป่ะพี่เลนินนะ
มันแทบจะไม่ออกสั้นเลย
เฮ้ยเลนินแท้เลย นี่สวยมาก
ตัวเล็กลูกค้าพม่าผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเหรอ อ๋อ
ผู้หญิงที่มาสองคนนะ
อ๋อ นี่สม็อก
โอ้ยพี่
มันบ่นอะไรวะ
พี่ดูเลย
เออน่ารักอันนี้ดิมีข้างล่าง
อืมใช่ อ๋อ
ของรู้ว่าบอกกาเซียค่ะ
โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ย
Retro Girl อันนี้เป็นเนื้อเหมือนเนื้อดีนะอะไร
เนี่ย แบรนด์ลืมดูให้ดูแบรนด์ จี ยูจี ยู
แล้วอะไร
สวยพี่สวย
จี ยู เหรอ
ใช่ สวย
จี ยู น่าจะเป็นมือหนึ่งอะลูกค้าเพราะว่า
มีกระดุมมาด้วย
อะไหล่ยังอยู่นะ อะไหล่ยังอันนี้ทรงสอง
ใช่มันจะสวยนะเนี่ย
อยากใส่ทุกตัวเลยเว้ย แต่หนูชอบฟันบาง ความรู้สึกว่าแบบ อยากจะเต้น นี่ขนาดอากาศร้อนนะพี่ดู
วิ่งวิ่งเก้าขาได้ด้วย
เออใช่อันนี้ทรงสวยว่ะ
<laughs> วิ่ง วิ่งไปได้อยู่
หนูหนูใส่อะไรเหรอลูก มันเหี่ยลงมา อย่างวะ มันเหี่ยลงมามันเหี่ยวได้ยังไงวะ
เว้ยวันเดียว ไปละ
ตรงคอสตูมได้เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ลูกค้าหวานเจี๊ยบ เลนินเยอะมากนี่เลนินอีกแล้ว ยับหน่อยนะไม่แขวน
ใช้คำว่ามันเหี่ยลงมาลูกค้าค่ะ มันเหี่ย ค่ะขอบคุณ
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
โคตรน่ารัก
แฟนปะ สวยมาก
ใส่หลวม
โอ้โหมาลงกองเก่งอีกแล้วกองสี่พี่
หลวม เออมา
เนี่ย
กระโปรงมายาว
หันปั๊บปึ๊บ
มันมันหลวมไปนิดนึงอ่ะพี่ หนูอยากใส่ของลูกค้าจังตัวนี้จียูนะ
ใส่ยังไงอะมันใส่อย่างนี้เหรออ๋อ
มันหลวมพี่จะน่ารัก
เอช แอนด์ เอ็ม ดีกว่า
ใส่ทรงบานเยอะแล้วใส่ทรงสอบให้ดูบ้าง
นี่เอช แอนด์ เอ็ม สวยมาก สองสี
น่ารัก ใส่ไงวะ
สีสวย
เออสวยมากพี่กระโปรง นี่นะ
สวยมากๆไม่ด้วยนะลูกค้าไม่คลิปเลย
ตัวมันกระโปรงมันตัวใหญ่ไปหน่อยนะพี่นะ
อะไรพี่เอิร์ดหรือไม่เอิร์ด
เป็นสม็อกเอลด้วยเอิร์ธ
เอิร์ด ไม่ใช่
ช็อกโก้ค่ะอันนี้ช็อกโก้ ช็อกโก้ไฟ อันนี้ของช็อกโก้ไฟคนก็เล่นกันเหมือนกัน รู้สึกจะยังไม่มีช็อป
นี่อะไรอะใส่ยังไงอ้ออย่างนี้
ช็อปบ้านเราของญี่ปุ่นเพิ่งจะมีมิโกะเข้ามาเอง ลงที่สยามมิโกะลงสยามอุ้ยลูกค้าแดง
สวย
อุ้ยมันแหมใส่ทุกตัว เต็มแล้วยังเต็มเตายัง ใกล้แล้วลูกค้าครึ่งกระสอบเอง
เนี่ย แบรนด์นั่นน่ะเนี่ย
อะไรช็อกโกลาเฟิลเหรอ
อืม อืม
อ๋อลูกค้าช็อกโก้อีกแล้วตัวนี้ก็ช็อกโก้เหมือนกัน
เฮ้ยสีแดงกับสีอะไรนะสีกากี้สีแทน
กากี้
อืม
ปีกระกี้ ลูกค้ามันน่ารักเนาะ
ว้าว
เนี่ยพี่ดูความยาวคือหนูทาบหนูทาบเอวสูงแล้วหนูใส่กางเกงตรงนี้
โนไฟหน่อย ไฟไฟดิ
กางเกงหนูอ่ะก็ไม่ใช่เอวต่ำนะ
ไม่ใส่สวยเวลาใส่อย่างเงี้ยสวย
กางเกงหนูก็เอวสูงนะแต่หนูจะทาบลอยขึ้นมาให้พี่ดู ส่วนใหญ่จะประมาณเข่าแล้วเลยเข่า
ไม่อยากพูดพูดเยอะเจ็บคอ
นึกปะวะ ส่วนใหญ่ประมาณเข่าแล้วเลยเข่าสั้นเหนือเข่าน้อย
นี่นี่
ตั้งแต่หนูเปิดรีวิวมาคือน้อยมากน้องส่วนใหญ่ความยาวประมาณ
ใหม่มาก
พี่มาก็ใส่ได้อย่างเงี้ย
นี้
เนี่ยเธอใส่ได้โอ้เธอใส่ปั๊มลานซื้อเลย
โอ้ โหลากเลย
ดูดิ ลายก็น่ารักนะคะ มันมีความเป็นลูกคุณเนาะ มีความเป็นลูกคุณหนูมาก โอ้ยสวยไปหมดเลยว่ะ นี่ไปใส่เองอะใส่มารีวิวทุกวันเลยนะลูกค้าค่ะ
ก็ไม่ขายแล้วเก็บไว้ไปใส่เองไป
นี่วันนี้น่ารักจังเลยอะ
ยูนิโคก็เยอะนะนี่ปลายดำปลายขาวก็มีปลายแดงก็มี
สีแดงสวยเนาะสีแดงตัวนี้ใส่ไปงานนะสมมติลูกค้าแบบงานแต่งเนาะ
ใช่
พี่ไปแบบไอ้นี่บอกเขาได้เลยนะใส่ไปงานแต่งเลยไปงานแต่ง
เนี่ย Uniqlo น่ารัก
ญี่ปุ่นชอบทำกระเป๋าไม่รู้ทำไมหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้
ดูดี
มันดูเก๋ไปหมดเลยเห็นไหม
ขับมอไซค์ก็ได้พี่
เหรอ
ปั่นจักรยานขับมอไซค์
จิว แบรนด์เยอะ ทำไมเขาต้องทำกระเป๋าข้างเดียวแต่ต้องมีกระเป๋าเนอะญี่ปุ่นจะต้องมีกระเป๋าตลอดเลยอะ
ต้องมีถ้าไม่ไม่มีไม่ใช่กับญี่ปุ่นแล้ว <laughs> หยอกหยอก
เหมือนเขาต้องการจะเก็บอะไรบางอย่าง
เขาใส่กระเป๋า ก็ใส่โทรศัพท์ไง เวลาเขาเล่นโทรศัพท์เขาก็ใส่
เออเพิ่งเห็นทรงทำงานหนึ่งตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทรง ไปเที่ยวซะมากกว่าเห็นทรงทำงานไม่กี่ตัวเองนะ
นี่ไงนี่อะไรอะทรงอะไรพี่เขาเรียกทรงตัดอ้อย
อย่างนี้ทรงทำงานเนาะทรงสอบเนาะ Uniqlo ไหม
เอิด
เอิร์ธ ไหนเอิร์ธ
เอิดนี่ไง
เอิร์ธอ่ะลูกค้าเอิร์ธ เอิร์ธกับ จี ยู Uniqlo นี่เขา เขาทำป้ายแบบสามสี่อันคล้ายๆกันเลยเนาะทำป้ายเยอะมีใครจะรับอีกไหมคะลูกค้ากระสอบเนี้ยสองพันเก้านะ
ตัดอ้อยพี่ เมื่อกี้ตอนฉันไปทำงาน
ตัวรีวิวเป็นคนเอาไปแล้ว
ดูนี่ตัดอ้อยที่บ้านฉันเมื่อคนใส่อย่างเงี้ย
เป็นจีพีคนะ ตัดอ้อยอะไรวะโสภา
บ้านกูมาเวลาเขาไปตัดอ้อยทอนมันเขาใส่สกอตเออสกอต
เขาใส่เสื้อไม่ใช่ใส่
บ้า
จียูจียู
กระโปรง
เขาไปเสื้อสกอตไงมันมีลายสกอต
จียูยาวมากแม่
เขาเลยตัดอ้อย
ตัดออย ไซส์ เอ็ม ค่ะตอนนี้ จี ยู ไซส์ เอ็ม น่ารักมาก
ใส่ยังไงวะ
สวยหมดเลย
เฮ้ย โอ้โหฝรั่งก็ชอบนะอย่างเงี้ยฝรั่งก็ชอบ
สวยเนาะแม่เนาะ
เนี่ย
ดูดิน่ารัก สวยจังวะ
อย่างงี้ใช่ป่ะ
สวยตะโกนมากลูกค้า อยากไปเก็บไปเป็นของตัวเองทั้งกระสอบเลย
ก็ไม่เอา
โสภาเอาแล้วหนึ่งลูกค้าค่ะ
ตัวสั้น
อ่าอันนี้เป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่
ใส่ยากนิดเดียว สวยมาก
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะ ผ้าชาแนล
ผ้าถัก
ผ้าเหมือนผ้าชาแนลพี่จ๋าตัวนี้ จี ยู เนี่ยสั้นตัวที่สอง
ที่อยู่ สูสู
ผ้าชาแนลตัวที่สอง
นี่จียูมันชอบกระดุมนาน
เฮ้ยนี่ไงมาอีกแล้วสองตัวเหรอ
จียู
จี ยู ป่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ แม่เดาลายไหนหนูจะใส่ละเอ้ยลายวินเทจไง
เฮ้ย วินเทจอีกแล้ว
ได้ทุกตัวเลยเว้ย พี่ตัวนี้จีพีลายวินเทจสวยมาก
เฮ้ย ไม่ใช่
ยังยัง สวยโสภา
ไม่ใช่
มีนะ
ผ้าอะไรนะคะ
สามตัวละ
ไม่มีไม่มีอะไร
สั้นประมาณนี้สามตัวละ ขอลอง จี ยู หน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยมาก
น่าจะใส่ได้ ไม่ได้
พูดคำเดียว yes เออมีข้างหน้า
ใส่
งงงงผู้หญิงก็ใส่เนี่ย
พยายามมาก
สวยมาก หมูสีขาวหวานเจี๊ยบ
เนี่ย
หูซาร่า
ซาร่าอีกแล้วเหรอ
หวานเจี๊ยบ
อุ้ยใส่อีกแล้วลูกแม่คะ
เหนื่อยไหมพี่ถามเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ร้อนไม่ร้อนนี่ดูสั้นไปแล้วใช่ปะ
ได้ผมขี้เกียจสอนแล้ว
หาตัวใหญ่กว่านี้ให้พี่เปิ้ลอีกตัวนึงพี่เปิ้ลจะได้ใส่ ใส่ไว้ข้างในด้วย
ไม่อันนี้ดูดูดูทรงสอบไปก่อนพี่จ๋าเนี่ยความอันนี้คือ จี ยู นะทรงสั้น มีไม่กี่ตัว แต่ไม่ใช่สั้นเสมอหูมากนะ น้องสั้นกำลังดี ดูซาร่าใหม่เราดูน้องขาว
ซาร่า
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบความยาวประมาณเข่าเลยเข่าลงไป
นี่สวยมากสีขาวขาวชัว ไม่มีเลอะเลยนะเนี่ย
ผ้าขาวกว่า
อันนี้สีครีมเปล่า
บ้า
มีกระเป๋าด้วยเหรอ เออทำไมวะ
เขาเรียกสีอะไรนะน้องโอเขาเรียกสีอะไรนะ
เขาใส่อะไรวะ
จำไม่ได้เดี๋ยวถามน้องโอให้
สีงาช้างสีนวล
น้องโออีกแล้ว
สีงาช้างนี่แบบภาษาโบราณมากลูกค้าอุ้ยน่ารักว่ะ
อ๋อกลับไป
ใส่กับเสื้อคนโคตรหอม
เดี๋ยวพี่ใช่ป่ะ พี่จ๋า
อะไรวะโถพามก็พากูหลอนอยู่นั่นแหละ
แต่ก็อีกนะตัดได้
ตัดอยู่นั่นเหรออ้อยอ่ะ น่ารักนะคะน่ารัก ของมันดีอะเนาะนี่ลินินนะลูกค้า ลินิน Uniqlo
อะไรเจ
เขาบอกว่าลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
อาร์แอลเขาเรียกอ่านว่าอะไรนะ
ก็ จี อาร์ แอล นั่นแหละ อันนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าของ
สวยมาก
Uniqlo ค่ะ ไซส์ใหญ่
แฟนไม่ได้เหรอ
เป็นแบบยืดได้อีก
นี่ไม่แฟนเยอะแยะแฟนไปเลย
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแฟนได้
เขาเขียนว่าลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะ Uniqlo in ปารีส
แบรนด์อะไรแบรนด์เออร์เหรอพี่
ปารีสมี Uniqlo เหรอ เขา made in ปารีสหรือว่ายังไง หรือว่าเป็น new collection ของเขาหรือเปล่า
เนี่ยสวยมาก ลินินเนี่ยลินินบอกเลย
น่าจะใช่นะแต่เขาเขียนปารีสเนาะใดๆก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ลูกค้าดูเอา แต่เขาทำไซส์ฝรั่งจริงแหละ สำหรับปารีส
แล้วอันนี้อะไร
ใหญ่เลยดูสิ
แล้วตอนทำมา
เอาเขาเป็นสไตล์ อันนี้ไม่เอาไม่เอาใหญ่ นี่มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นชอบทำอย่างนี้แหละ นี่แหละ ของจริงญี่ปุ่นจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วกระเป๋าอยู่ข้างหน้า จับอะไรก่อนแม่ กระเป๋าอยู่ตรงนี้คือจับอะไรก่อนลูกสาวดูสิ
สันเห็นอยู่ตัวเดียว
จับอะไร
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์พี่
มันไว้ตรงนี้หรอ
คิดในแง่ดี
อืมโทรศัพท์พอวางโทรศัพท์ไปก็ลืมจับ
อาจจะโดนโดนขโมยอะพี่เปิ้ลเวลาไปเที่ยวเอาไว้ข้างหน้าแทน
หนู แล้วคือพิกัดคือได้ พิกัดคือได้เลย
เอิร์ด อันนี้เอิร์ดชัวร์
เอาตัวนี้ค่ะชอบใส่ไม่ได้หรอ
เอิร์ดไฟเขียวมีด้วยเหรอพี่
ใส่ถุงได้ไหม
ไฟอย่างงี้มีด้วยเหรอ
มีสิ เอิร์ธก็เอิร์ธใดๆเขาเขียนเอิร์ธก็คือเอิร์ธนะแม่เนาะ เอิร์ธฉลุนะฉลุขาว
อุ้ยชลุอีกแล้ว อะไรเมื่อกี้เอิร์ดชลุอ่ะอันนี้ จี ยู เมื่อกี้เอิร์ดชลุอ้าว จี ยู ชลุ นี่ จี ยู ชลุ
เหนื่อยแล้วลูกค้าขาลองเสื้อผ้าอย่างเดียวหมดเวลา
กินเจใส่แล้วก็ไปกินเจได้เลย อ่ะฟันได้เลย
เฮ้ยดูสิ
เอิร์ดอีกแล้ว
ญี่ปุ่นเหรอเนาะใส่แบบเนี้ยมัน
หนูก็ดังดู
เอิร์ดนะ
ขยายได้
ไม่ได้ไม่เยอะเลย
นี่ครับ
อ่านอ่านว่าลาเต้ลูกค้าค่ะอ่านก่อน
เนี่ยเลนิน
สวยมาก
สวยนะลาย
มีใครรับอีกไหมคะกระโปรงคอตตอนน่ารักมาก
โอ้สวยมากลูกค้า
ใครขายแนวสไตล์วัยรุ่นนะคะ
บอกเลยไม่ผิดหวัง
คาเฟ่อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ผิดหวังจริงๆมี
เลนินเนี่ยเยอะมากเลนินเนี่ยเยอะมาก
มีแต่คำว่าสวยกับสวยมากแล้วกระโปรงก็คือชอบทำทำกระเป๋า
ไม่ต้องไปดูอะไรดูสีขาวก็รู้แล้ว
สวยกับสวยมากมีอยู่แค่นี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก กระโปรงใช้คำว่าสวยเปลืองจริงๆสวยแบบสวยโคตรมาก
ไม่ใครดูเราโห เสียใจเลย
เสียใจพี่คะเฟซปิดกั้นสุดฤทธิ์มีแม่ค้าแบบว่าหลายคนโทรมาแจ้งนะ
ไม่ยอมให้เลยเนาะ
ปิดแบบสุดฤทธิ์อยู่ดีๆไลฟ์อยู่สี่ห้าร้อยคนเหลือเจ็ดสิบคนลงแบบพุสงสารมากเมื่อวานลูกค้าเล่าให้ฟัง
เกี่ยวเกี่ยวปัก
เนาะ เดี๋ยวฟาดอีกแล้วพี่พา
เกี่ยวปัก
สวยนะ ขึ้นลาวไปดูที่ลาวหายใจไม่ออก
อย่าเพิ่งยังไม่หมดอย่าเพิ่ง
อากาศก็ร้อนโย่แล้วลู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 
เลนินสวยมาก อุ้ยดี
น่ารักไปหมดเลย มีทุกแนวพี่จ๋า
สวยมากลูกค้าเนี่ย
โอ้ยน่ารัก แขวนไม่ได้
อ้าวแขวนน่ารักว่ะ
แขวนไม่ได้ละเอ้าลูกค้า สไตล์ญี่ปุ่น ความยาวส่วนใหญ่จะความยาวประมาณเข่าเห็นไหมคะ
ทำไม เออไปอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวเราโชว์ป้ายป่ะเมื่อกี้
โชว์แต่ว่าใครผสมเมื่อกี้อ่ะใครเอาผสม
เราโชว์เดี๋ยวเราป้ายไปไหนแล้วอะ
ใช่ตูดิ
เอาป้ายไปซ่อมเหรอ มันมีสองป้ายหนึ่งกระโปรง กระโปรงคอตตอนญี่ปุ่นนะพี่เปิดบ่อยมากสวยมากประทับจิตประทับใจ
สวยมาก อันนี้ได้เป็นชุดเลยเอาไปเลย
ตัวนี้บังเอิญมันมีเสื้อหลงมาด้วยนะพี่นะเสื้อคอตตอนหลงมาด้วยแต่ว่าเสื้อคอตตอนก็จะประมาณนี้แหละค่ะในกระสอบ โคตรสวยเลยลูกค้าใช้คำว่าสวยแบบเปลืองจริงๆ
ใช่
สองพันเก้าร้อยบาทนะ
สันมีตัวเดียว
ใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอขอโบ๊ะไม่ใส่เสื้อให้เนาะ
สวยมากพี่สวยมาก โชว์นมไหมโชว์นม
<laughs>
มีสั้นแค่สองสามตัวเนาะส่วนใหญ่ก็ความยาวประมาณนี้โอเคขอบคุณค่ะ